เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ สื่อเปิดค่าตัวดวนวันเฮาห่างจากธีราทรถึง หก เท่ากันเลยทีเดียว โดยกันนี้นะผมสื่อเปิดค่าตัวดวนวันเฮานะฮะว่าห่างจากธีราทรเท่าไหร่กันแน่ซึ่งสองแบ็กซ้ายที่ถูกจับตาและก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากที่สุดของอาเซียนนั่นก็คือธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยได้รับทีมดังของเจลีกญี่ปุ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอย่างมากในตอนนี้กับทางดวนวันเฮาแบ็กซ้ายทีมชาติเวียดนามจากฮานอย เอฟ ซี ทีมดังในแห่งวีลีกนะฮะลีกสูงสุดของเวียดนามที่ผ่านการค้าแข้งเวทียุโรปมาแล้วกับทางฮิโรวีนในลีกสูงสุดของฮอลแลนด์นั่นเอง ล่าสุดทางทรานเฟอร์มาร์เก็ตนะผมเว็บไซต์ตลาดการนักเตะชื่อดังของโลกได้เปิดเผยค่าตัวล่าสุดของทางสองแข้งดังอาเซียนธีราทรและก็วันเฮาปรากฏว่าธีราทรนั้นแบ็กดีกรีแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นมีค่าตัวเริ่มต้นสูงถึง แปดแสน ยูโรหรือประมาณราว ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาทซึ่งมีมูลค่าสูงมากกว่าดวนวันเฮาถึงเกือบ หก เท่านะฮะซึ่งแบ็กซ้ายสตาร์ทีมชาติเวียดนามนี้มีค่าตัวเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้า แสนยูโรหรือประมาณราว ห้าจุดห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียว สำหรับธีราทรบุญมาทันนั้นถือเป็นหนึ่งในนักเตะไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายในการค้าแข้งต่างแดนเป็นกำลังหลักพาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะคว้าแชมป์เจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีส่วนทางดวนบันเทาเป็นอีกหนึ่งในแข้งประวัติศาสตร์ของเวียดนามที่ได้ย้ายไปค้าแข้งต่างแดนที่ยุโรปนะฮะกับทางฮิโรวีนทีมดังในลีกฮอลแลนด์นั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ห่างกันเยอะพอสมควรครับผม เพราะโดยที่ทางเจ้าอุ้มของเรานั้นก็มีค่าตัวอยู่ที่ แปดแสน ยูโร ส่วนทางทีมชาติเวียดนามนะฮะโดมันเทาคนนี้มีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แสนยูโรเท่านั้นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ห่างกันแบบทิ้งห่างกันเลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าดวนบันเทานี้จะสามารถเทียบชั้นกับทีมชาติไทยได้ไหมผมว่างานนี้ต้องรอดูกันยาวๆกันเลยทีเดียวครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชนาธิปผิดหวังฟอร์มการเล่นนัดพ่ายชิมิสึดีใจที่ได้เจอพี่หมุยนะ โดยกันนี้นะผมควันหลงหลังเกมที่ทางคอนเซเลสโปโรนะฮะบุกไปพ่ายทางชิมิสึเอสเพาหนึ่งต่อสามในเกมนี้ชนาธิปสงกสินออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ไม่สามารถช่วยทีมได้ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่ แปดสิบห้า นั่นเองโดยกันนี้หลังจบเกมชนาธิปสงกสินได้เผยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือมาว่าเหมือนครึ่งแรกเล่นไม่ค่อยดีครับรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกันทีมเป็นฝ่ายแพ้อีกด้วยก็ต้องเอาเกมนี้ไปปรับปรุงนะฮะเพราะนัดหน้าต้องเจอกับฟอนตาเร่อีกต่างหาก โดยการนี้ชนาธิปสงกสินได้เผยถึงการเจอกับธีรศิลป์มาว่าก็ได้ทักทายกันตอนจบเกมครับแล้วก็รู้สึกดีนะฮะได้เจอกับพี่มุ้ยนั่นเอง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางคอนซาโดเลซัปโปโรนั้นจะลงเล่นในศึกฟุตบอลลูวานคัพเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ จากนั้นจะลงเล่นฟุตบอลเจลีกด้วยการเปิดซัปโปโรนะฮะต้อนรับการมาเยือนคาวาซากิฟรอนตาเร่ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ เวลา สิบสองนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง ไนน์ เอ็ม คอท เอช ดี ช่องหมายเลข สามสิบ นะครับอ่านะผมเป็นว่าช่วงสัปดาห์หน้านะฮะก็มีการลงเตะอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ งานนี้ของศึกเจลีกไปตามติดตามชมร่วมเชียร์และก็ให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับ ร้อนข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รายหนึ่งเกิดที่ไทย รายหนึ่งลูกครึ่งไทย แฝดคนละฝาของบัลลินี่ โดยช่วงนี้มหกรรมฟุตบอลรายการต่างๆของทวีปรวมไปถึงเวทีระดับโลกนะฮะสำหรับทีมชาตินั้นยังไม่ถูกคลายล็อกให้ทำการแข่งขันสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะฮะปักธงเอาไว้ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนซึ่งชาติต่างๆนั้นก็ที่มีโปรแกรมการลงทำการแข่งขันต่างก็ต้องวางแนวทางการจัดการความพร้อมของตนเองไม่ใช่เป็นแค่ทีมชาติชุดใหญ่นะฮะระดับเยาวชนที่ผ่านไปชิงแชมป์ในทวีปหรือชิงแชมป์โลกต่างก็ต้องพยายามปูทางสร้างโอกาสให้กับตนเองทั้งนั้นโดยงานนี้อินโดนีเซียแม้ว่าศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียพวกเขาอาจจะหมดหวังไปแล้วแต่การทำงานล่วงหน้าในเรื่องของการเตรียมการก็เริ่มขยับปรับองศากันได้แล้วนะฮะโดยอนอกจากทีมชุดใหญ่ทีมชาติอินโดนีเซียยังได้ทำการเรียกเยาวชน สิบเก้า ปี ที่เตรียมตัวสำหรับการชิงแชมป์เอเชียของอุซเบกิสถานและก็ชิงแชมป์โลกของอินโดนีเซียภายใต้การกุมทัพของชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่ ควบรวบทั้งสองชุดฝึกซ้อมเอาไว้ด้วยกันครับ โดยในรุ่นของอายุ สิบเก้า ปีทีมชาติอินโดนีเซียได้เรียกทางด้านของ เอลแกนส์แบ็กกอตแข้งลูกครึ่งอังกฤษอินโดนีเซียของสโมสรฟุตบอลอิสซิฟทาวน์ในอังกฤษเข้ามาสู่ทีมซึ่งอดีตที่ผ่านมาแข้งรายนี้เกิดในประเทศไทยแต่ถือสัญชาติตามพ่อและก็แม่ของเขาซึ่งตำแหน่งในสนามของยอดแข้งลูกครึ่งรายนี้คือกองหลังตัวกลางที่สำคัญก็คือส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรโดยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าชินแตยังกุนซือเกาหลีใต้เคยเรียกแข้งรายนี้มาลุยศึกฟุตบอลโลกอยู่แล้วรอบคัดเลือกโซนเอเชียแต่ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า พอดีจึงทำให้โปรแกรมการแข่งขันถูกปรับเลื่อนและการเดินทางกลับสู่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเรื่องที่ยากรวมไปถึงอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่เล่นงานแข้งรายนี้ หากจะลองพินิจพิเคราะห์รูปร่างหน้าตาของแข้งรายนี้นั้นนะฮะดันละไม้คล้ายกับแข้งกองหลังร่างโย่งส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เซนติเมตรดีกรีทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสาม ปีอย่างมาโก้บาลินีแข้งลูกครึ่งไทยอิตาลีของสโมสรฟุตบอลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทั้งเรื่องของสรีระท่าทางรวมไปถึงความสูงและที่สำคัญนับตำแหน่งในการยืนในสนามก็เป็นตำแหน่งเดียวกันในอนาคตไม่แน่นะฮะแฟนบอลทั้งสองชาติอาจจะได้เห็นทั้งคู่ลงสนามปะทะฝีเท้ากันหากว่าทั้งสองนั้นลูกครึ่งนะพัฒนาฝีเท้าจนเล่นทีมชาติชุดใหญ่ได้นั่นเองครับ โดยข้อมูลของสองนักเตะแฝดคนละฝานั้นก็ได้แก่ดังต่อไปนี้นะฮะโดยมาโก้ บัลลินี่นั้นอายุ ยี่สิบสอง ปีแม่เป็นไทยพ่อเป็นอิตาลีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เซนติเมตรตำแหน่งกองหลังก็อยู่ที่สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับส่วนเอลกันช์แบ็กกอตนะฮะอายุ สิบเจ็ด ปีแม่อินโดนีเซียพ่ออังกฤษเกิดที่ไทยส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรตำแหน่งกองหลังก็อยู่ที่สโมสรอิสวิททาวน์นะฮะอยู่ ยี่สิบสาม ปีเช่นกันครับโอ้โหนะฮะเป็นอันว่างานนี้ก็เป็นแฝดคนละฝากับมันโก้มารินี่นะฮะแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าก็ตามครับแต่ด้วยที่ว่าส่วนสูงและตำแหน่งที่เล่นคล้ายคลึงกัน งานนี้ได้ลุ้นอย่างแน่นอนครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชาตินี้ขอโอกาสติดธงสักครั้งแม้ยังเป็นสำรองของสโมสรก็ตาม โดยการนี้เป็นกองหลังรูปร่างสูงใหญ่ที่เล่นให้กับทีมใหญ่อย่างการท่าเรือและก็ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะก่อนจะกลับมาอยู่กับการท่าเรืออีกครั้งแต่เจ้าเคทศพลลาเทศยังไม่เคยมีชื่อติดทีมชาติกับเขาเลยสักครั้งหนึ่ง โดยช่วงที่ใกล้เคียงที่สุดเจ้าเคได้เล่ามาว่าเป็นช่วงที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นเป็นโค้ชทีมชาติไทยและเรียกเขาไปซ้อมเพื่อเตรียมอุ่นเครื่องแต่สุดท้ายก็ไม่ติดนะฮะฉะนั้นก็ยังไม่มีชื่อเลยมาถึงตอนนี้ซึ่งสถานะเขากับทางสโมสรการท่าเรือนั้นยังเป็นตัวคอย support ให้กับทีมยามที่ตัวจริงบาดเจ็บซึ่งตนก็พร้อมเสมอ โดยเขาได้บอกว่าผมยังเฝ้ารอโอกาสในการเล่นให้กับสโมสรนะถ้าหากโอกาสมาถึงก็พร้อมจะโชว์ฝีไม้ลายมือเพราะสำหรับผมแล้วยังแอบหวังลึกๆอยู่ว่าถ้าฟอร์มเราดีกับสโมสรเราก็อาจจะติดทีมชาติกับเขาสักวันหนึ่งก็เป็นได้ ส่วนสัญญากับการท่าเรือนั้นจะหมดเอ่อเมื่อจบฤดูกาลนี้ก็ต้องเร่งโชว์ฟอร์มกันหน่อยนะฮะเพื่อการขยายสัญญาออกไปหากไม่ได้จริงๆก็อยากจะกลับบ้านเกิดจังหวัดราชบุรีไปทำสวนที่ผมลงทุนที่จอมบึงเพื่อรองรับอนาคตยามเลิกเล่นไปแล้ว นี่ก็เป็นการพูดถึงหนุ่มอีกคนหนึ่งนะผมที่เขาหวังว่าปีนี้เขาติดทีมชาติไทยให้จงได้นะครับไม่อย่างนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าหมดสัญญากับทางการท่าเรือนั้นเขาอาจจะวางมือหรือว่าแขวนซัดไปก็เป็นได้นะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มังกรโล่เงินเตรียมดึงบาโบแทนมาทิอุสหากกลับมาไม่ทัน โดยการนี้ทางโปลิศเทโร เอฟ ซี เตรียมดึงบาโบมาร์คแลนดี้นะฮะกองหน้าจากทางอยุธยายูไนเต็ดหากมาทิอุสอาเวสดาวยิงของทีมไม่สามารถกลับประเทศไทยได้ โดยการนี้ธัญญะวงนาคผู้จัดการทีมของมังกรทัพโล่เงินนะฮะออกมาเผยถึงกรณีที่ว่าหากมาทิอุสไม่สามารถกลับมาทันการแข่งขันไทยลีกทางทีมได้มีการมองหากองหน้าต่างชาติรายอื่นเอาไว้สำรองบ้างแล้ว โดยเขาได้บอกเลยว่าจากที่เราทราบมาว่ามาติอุสอาเวสนั้นเขาอยากอยู่ที่บราซิลต่อเพราะลูกเมียเขาอยู่ที่นั่นก็ทำให้ทีมต้องพูดคุยกันนะฮะเพื่อหาทางออกของเขาซึ่งเราก็ต้องได้มีการเล็งนักเตะรายอื่นเอาไว้บ้างแล้วแต่ก็คงยังต้องทำอะไรกันไม่ได้มากนะฮะอย่างในรายของบาโบมาร์คแรนดี้ก็มีการคุยกันในทีมอยู่เหมือนกันซึ่งต้องรอดูอีกทีมาว่าตัวเขากับต้นสังกัดของอยุธยายูไนเต็ดนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็มีตัวตายตัวแทนของทางมาติอุสอาเวสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยการดึงบาโบนะผมมาสวมแทนนั่นเอง แต่ก็ต้องดูว่าบาโบนั้นเขาตำแหน่งว่างอยู่หรือเปล่านะฮะ ถ้ายังไม่ว่างนะผมก็อาจจะเป็นหารายอื่นแทนนั่นเอง และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์นะผมประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ